เสื้อชีฟองซิลค์ค่ะ คุณลูกค้าเสื้อชีฟองซิลค์ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้เนื้อทอขึ้นมาใหม่นะคะทรงคอกลมค่ะ คุณลูกค้าจับจีบรอบคอ มีกระดุมหลัง1เม็ดนะคะ อันนี้เป็นกระดุมตกไว้ตกแต่งนะคะ คุณลูกค้า มีซับในสายเดี่ยวเย็บติดให้เป็นผ้าชีฟองค่ะ คุณลูกค้า ทรงแขนนะคะ ทรงแขนพองนะคะ คุณลูกค้า ด้านในเราจะมีผ้ามุ้งเย็บด้านในเพื่อให้เกิดความพองไม่ระคายผิวค่ะ คุณลูกค้า เพนนีลองใส่แล้วไม่ระคายผิวค่ะ ปลายแขนนะคะนี่ทำเป็นกระดุมนะคะ ตกแต่งกระดุม นี่นะคะ ระปายระปายทรงสวยค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ นำไปใส่คู่กับผ้าซิ่นกระโปรงกางเกงได้หมดเลยนะคะ สวยค่ะ ผ้า ชีฟองซิลค์ตัวนี้จะมีเนื้อจะมีความเงาเห็นใยผ้านะคะ คุณลูกค้า ผ้าใส่ไม่ร้อนนะคะ ผ้าเนื้อเย็นนะคะ คุณลูกค้ามีกระดุมหลังนะคะ ผ้าเนื้อเย็นใส่สบายซักง่ายดูแลง่ายด้วยค่ะ คุณลูกค้า เพนีใส่ไซส์ M นะคะ ไซส์ M อก 38 นะคะ ความยาว 23 นิ้วนะคะ คุณลูกค้า มีไซส์ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ มี 3 สีค่ะ คุณลูกค้า สีชมพูกลีบบัวนะคะ นี่นะคะ สีชมพูกลีบบัว สวยหวานค่ะ สีชมพูกลีบบัว อันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวจะโชว์ด้านในให้ชม ให้ชมว่าด้านในเนี่ย ซับในเป็นผ้าชีฟองนี่นะคะ นี่นะคะ ซับในเป็นผ้าชีฟองนะคะ ส่วนของตัวแขนนะคะ ตัวแขนเนี่ยจะเป็นผ้าที่บอกว่ามีผ้ามุ้งค่ะคุณลูกค้าไม่ระคายผิวอะค่ะนำมาตกแต่งเพื่อให้เกิดทรงแขนเสื้อให้พองอะค่ะคุณลูกค้า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแขนจะดูแฟบๆเกินไปอะค่ะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ระคายผิวแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า เพนนีคัดสรรมาอย่างดีแล้วค่ะ มี 6 ไซส์นะคะ 38 40 42 44 และ 46 สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่ผลิตเพิ่มนะคะ ไม่มี pre-order ค่ะ คุณลูกค้า เพนนี ยินดีบริการยินดีพร้อมส่งนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ สินค้ารุ่นนี้ขายดีและหมดไวนะคะ คุณลูกค้า มี 3 สีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณที่กดหัวใจเป็นกำลังใจให้นะคะ รหัสสินค้าอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้นะคะรหัสสินค้าร้านเสื้อเพนนีโค้ด888 นะคะ ราคาอยู่ที่นี่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ